ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Uthaitip Station สถานีที่ให้พลังใจดีๆ พลังหนุนใจ พลังบวกบวกบวก ช่วงเรื่องเล่าแห่งพระพร วันนี้นะคะ อุทัยทิพย์มีเรื่องเล่าที่ตื่นเต้นแล้วก็ประทับใจมากๆ เป็นเรื่องของน้องแมวค่ะ เป็นลูกแมวตัวน้อยๆอะค่ะ ที่อดนมแม่ 5 วัน แต่น้องยังมีชีวิตอยู่นะคะ คือ Amazing มากๆ ขอบคุณพระเจ้า พอได้ยินเรื่องราวเนี้ยค่ะ มันรู้สึกประทับใจมากๆกับเจ้าแมวตัวน้อยๆตัวเนี้ย นี่คือโฉมหน้านะคะของน้องแมวตัวนี้เลยค่ะ เจ้าสี่ตัวนี้เลยที่สู้ชีวิตมากๆ อดนมแม่ไป 5 วัน แต่น้องไม่ยอมแพ้กับชีวิต น้องยังสู้นะคะ สู้ให้ตัวเองได้มีชีวิตอยู่ เรามาฟังเรื่องราวของน้องเจ้าสี่กันนะคะ คือเหตุเกิดที่ทำงานของอุทัยทิพย์ น้องคุณแม่ของน้องเนี่ยมาคลอดน้องไว้ พนักงานแจ้งว่าพี่น้องมาคลอดน้องไว้เนี่ยน่าจะได้ประมาณ 2 อาทิตย์แหละ ในขณะนั้นนะที่อุทัยทิพย์เจอน้องอ่ะเจอคุณแม่ของน้องเนี่ยนะคะ เขาก็เหมือนกับมาขออาหารนั่นแหละ แล้วก็พวกเราทุกคนในที่นั่นน่ะ น้องๆพนักงานก็ช่วยกันซื้ออาหาร บางคนก็ซื้ออาหารเปียกนะน่าเอ็นดู บางคนก็ซื้ออาหารเม็ดให้น้อง ก็ทุกคนก็เอ็นดูน้องอย่างดีเลยนะคะ เพราะว่าอยากให้เขาอะได้มีน้ำนมไปให้เจ้าตัวน้อยๆได้ดื่ม แล้วก็คิดแล้วว่าคุณแม่ลูกอ่อนเนี่ยจะอยู่แบบนี้ไม่ได้ น้องพนักงานท่านหนึ่งก็อาสานะคะ ที่จะดูแลน้องเบื้องต้นก่อน เพื่อที่จะหาบ้านให้น้อง แล้วก็พร้อมกับที่จะทำหมันให้คุณแม่ เมื่อวันที่ 19 พฤษภาคมที่ผ่านมานี้เองค่ะ ปฏิบัติการการช่วยเหลือคุณแม่และน้องๆเนี่ยก็เกิดขึ้น น้องคนหนึ่งปีนขึ้นไปบอกพี่หนูเห็นประมาณ 4 ตัวแต่ไม่แน่ใจ ทีนี้น้องผู้ชายเนี่ยก็ขึ้นไปจับให้ แล้วก็พร้อมกับพลัดตกลงมาด้วยนะ เพราะว่ามันเปราะบางมาก น้องผู้ชายก็บอกว่าพี่ผมจับมาเนี่ย 2 ตัวอีกตัวหนึ่งร่วงลงมาเนี่ยน่าจะมี 3 แหละ ทุกคนก็เลยคิดว่ามีน้องแค่ 3 ตัว ก็พาน้องเนี่ยเข้ามาใส่ไว้ในกล่องที่เตรียมไว้ ตอนนั้นอุทัยทิพย์ก็เห็นความน่ารักของเขามาก เพราะว่าเขาได้เจอมนุษย์ครั้งแรก ครั้งแรกเลยที่เจอมนุษย์ ก็จะมีการฉกกันนิดนึง คือเอ็นดูมากๆ ลองไปดูในคลิป shorts ที่อุทัยทิพย์ได้ลงไว้นะคะ ความน่ารักความน่าเอ็นดูของเด็กน้อย ส่วนคุณแม่ตอนนั้นก็อยู่กับน้องอีกทีหนึ่ง ซึ่งเขาก็ให้อาหารคุณแม่อยู่ แต่พอคุณแม่ได้เห็นน้องๆเนี่ยอยู่ในกล่องก็เดินมาหา แล้วก็เราก็สังเกตคุณแม่ เอ๊ะ คุณแม่ร้องเดินรอบๆกล่องแล้วก็ยังร้องแงนะเงยหน้ามาเงี้ยวเงี้ยวเงี้ยวประมาณว่าเหมือนว่าลูกฉันยังไม่ครบอะไรประมาณนี้ ในขณะนั้นน่ะก็เลยคุยกับเขาว่าคุณถ้าลูกคุณไม่ครบนะ คุณน่ะไปคาบมานะ เพราะเดี๋ยวคืนนี้คุณกับลูกเนี่ย จะต้องไปอยู่บ้านน้องคนนี้นะ คุณจะไม่ได้อยู่ในโครงการ ก็เลยบอกเขาแบบนี้ พวกเราก็เลยช่วยคุยกันว่า ไปหาลูกมานะ ถ้าลูกยังไม่ครบอ่ะไปคาบมานะ เดี๋ยวคืนนี้จะไม่ได้อยู่ที่นี่ หลังจากนั้นอุทัยทิพย์ก็กลับไปที่ออฟฟิศแล้วก็ได้บอกน้องว่าโอเคงั้นเดี๋ยวเรารอดูอีกสักพักหนึ่งนะ เผื่อว่าเขากลับมาพร้อมกับตัวที่4รอไปจนถึงประมาณ3 ทุ่มใกล้เลิกงานแหละอุทัยทิพย์ก็เลยแวะเข้ามาดูอีกรอบหนึ่งก็ยังแอบมาเล่นกับไอ้เจ้าตัวน้อยนะคะ ด้วยความเอ็นดูน่ะนางด้วยความที่นางเจอมนุษย์ครั้งแรกไงนางก็ยังฉกอยู่ นางก็ยังขู่น่ารักมากๆ อยากให้ไปดูในคลิป short ส่วนพนักงานก็แจ้งว่าพี่เมื่อกี้เนี่ยคุณแม่เขาก็ยังนอนให้นมอยู่เลย ก็เลยคิดว่าน่าจะมี3ตัวแหละ แต่ตัวนี้ตอนนี้คุณแม่เขาหายไปพี่ ก็เลยบอกว่าโอเคไม่เป็นไรงั้นก็รอ ถ้าเขากลับมาอีกครั้ง ไม่มีตัวที่4ก็แสดงว่ามี3กลับบ้านได้เลย ก็ให้พาน้องแล้วคุณแม่กลับบ้าน คืนนั้นพนักงานก็แจ้งกลับมาว่าพี่สรุปแล้วอ่ะน้องน่าจะมี3แหละเพราะคุณแม่เขากลับมาอีกครั้งไม่ได้ข้ามอะไรมา เราก็เลยวางใจกันว่าโอเคลูกเขามี3ตัว ปฏิบัติการต่อไปก็คือพนักงานท่านนี้ก็ประกาศหาบ้านให้กับน้องๆทั้ง3ตัวพร้อมกับจะเตรียมแผนที่จะพาคุณแม่ไปทำหมัน จนเวลาล่วงไปถึงวันที่ 24 ตอนเช้า วันนั้นเป็นวันเสาร์ซึ่งอุทัยทิพย์ก็หยุดงาน มันเป็นวันเสาร์อาทิตย์นะคะ น้องโทรมาบอกว่าพี่เจอลูกแมวตัวที่4ซึ่งน้องช่างเนี่ยเขาเข้าไปเอาไม้แล้วก็ไปได้ยินเสียงน้องแมวอ่ะกำลังร้องอยู่ ก็เลยช่วยชีวิตเจ้าตัวที่4มา และพนักงานท่านนี้ก็รีบประสานงานกับคนที่บ้านให้มารับเจ้าลูกแมวตัวที่4เนี่ยให้รีบกลับไปที่แม่ของเขาเพื่อน้องจะได้ดื่มนม ทุกคนคะทุกคนฟังมาถึงตอนนี้แล้ว น้องไม่ได้ดื่มนมแม่ตั้งแต่วันที่ 19 ถึงวันที่ 24 ตอนเช้า เป็นเวลา 5 วันเลยนะคะ ที่น้องอดนมแล้วก็อยู่ตัวเดียวในใต้หลังคานั้น แต่น้องไม่ยอมแพ้กับชีวิตเนี่ยคือประทับใจมากไอ้เจ้าตัวน้อย นี่คือโฉมหน้านะคะ สุดหล่อตัวน้อยตัวที่4เขาไม่ยอมแพ้กับชีวิต เมื่อเขาเกิดมาแล้ว เขาต้องมีชีวิตอยู่ เห็นไหมเพื่อนๆ ทุกคน เด็กน้อยตัวนี้ยังสู้ ใครที่กำลังท้อแท้กับชีวิตในเวลานี้นะคะ รู้สึกหมดหวัง รู้สึกขาดกำลังใจ รู้สึกท้อแท้ หาทางออกไม่ได้ ขอให้ลุกขึ้นมานะคะ ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมาสู้กับปัญหานะคะ ทุกปัญหามีทางออก อุทัยทิพย์เชื่อว่าทุกปัญหามีทางออก เพียงแค่เราไม่ย่อท้อ เราไม่ยอมแพ้ เราค่อยๆหาทางออก ด้วยสติ ด้วยปัญญาที่อยู่ภายในตัวของเราทุกคนนะคะ นิ่งๆ แล้วฟังเสียงข้างในของตัวเราเอง เราจะพบทางออก เราจะพบเส้นทางนั้น ก็ขอให้เรื่องราวของน้องสี่นะคะ เป็นแรงบันดาลใจและเป็นกำลังใจให้กับคนที่กำลังท้อแท้ กำลังหมดหวังกับชีวิต ลุกขึ้นมานะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะ ส่วนน้องๆทั้ง 4 ตัวและคุณแม่ของน้องนะคะ ตอนนี้ได้รับการดูแลแล้ว มีผู้ใหญ่ใจดีรับไปอุปการะแล้วนะคะ โดยน้อง 2 3 4 เนี่ย 3 ตัวเนี่ย ก็จะแยกออกไปมีคนมาอุปการะ ส่วนเจ้าหนึ่งกับคุณแม่นะคะ เขาอยู่ด้วยกัน และก็คุณแม่เนี่ยได้ทำหมันแล้วเรียบร้อย และนี่ก็คือเรื่องราวของคุณแม่และน้องทั้ง 4 ตัวนะคะ คิดถึงที่ไรก็ยังรู้สึกประทับใจไอ้เจ้าตัวน้อยตัวที่ 4อะค่ะ ยิ่งได้เห็นภาพเจ้าสี่ดูดนมแม่ครั้งแรกหลังจาก 5 วันที่เขาอะไม่ได้ดื่มนมเลยอะภาพนั้นน่ะเหมือนกับโหฉันดีใจมาก ฉันได้เจอแม่แล้ว ฉันดูดนมคือดูดนมแบบขนาดเป็นภาพนิ่งนะคะ เพราะว่าตอนนั้นน้องที่เขารับเลี้ยงไป น้องไม่ได้อยู่บ้าน คนที่บ้านถ่ายรูปไปให้น้อง แล้วน้องก็ส่งรูปนี้มาให้อุทัยทิพย์ดูอีกทีหนึ่ง แต่ยังมีพลังงานของความเป็นนักสู้นะ ดูดนมแม่แบบโหยโหยหามานาน ประทับใจจริงๆอ่ะ ก็คือแบบเป็นภาพที่แบบสื่อพลังได้ดีมาก แล้วยิ่งพอได้รู้ว่าเขาอยู่ตัวเดียวอ่ะอยู่ตัวเดียว คุณแม่ไม่ได้อยู่ด้วย แล้วเขาเป็นเด็กน้อยที่ยังเดินไม่ได้แข็งอ่ะ เจ้าสี่สุดยอดจริงๆ สุดยอดของการให้พลังใจตัวเองอ่ะ มาเพื่อนๆ เราสู้กันต่อไปนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้ ขอเป็นอีกหนึ่งพลังใจดีๆให้กับทุกคนที่เข้ามาฟังคลิปนี้ และทุกคนที่กำลังท้อแท้ หรือหมดหวังกับชีวิต หรือแบกโลกทั้งโลกไว้ แล้วก็หนักกับสิ่งที่ตัวเองแบก แบกไม่ไหวก็วางนะ พักก่อน พักก่อน อยู่กับตัวเอง มีสติกับตัวเอง เชื่อ ทุกปัญหาย่อมมีทางออก เป็นกำลังใจให้นะคะ พบกับเรื่องราวดีๆนะคะ Blessing Telling เรื่องเล่าแห่งพระพรใน EP ต่อไปค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ